เฟิร์นรถ5ดาวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาแนะนำ Honda City 1.5S ปี 2017 คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะได้ปรับเปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟด้านหน้ากันนะคะ ไฟด้านหน้านะคะจะเป็น LED แบบ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่ปรับโฉมมาใหม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ารถกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โครงสร้างด้านหน้ารถของ Honda City คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเดิมนะคะ รถที่รถ5ดาวเนี่ยเราคัดคุณภาพรถมาเกรด A แน่นอนนะคะ โครงเดิมคานเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ 1.5 ลิตร 117 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันได้เบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ 9195 E20 และ E85 นะคะ อันนี้ที่สังเกตนะคะจะเป็นโครงสร้างเดิม 100% เลยนะคะ ในส่วนของล้อรถนะคะที่เขาให้มาจะเป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะคะ กุญแจที่เขาให้มานะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer นะคะ สามารถเปิดฝาท้ายหลังได้นะคะ เพียงแค่กดแช่ไว้ประมาณ 2 วินะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ให้มา 2 จุดนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ให้มาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ประจำรถหรือเครื่องมือประจำรถนะคะ ที่เขาให้มา จะเป็นยางอะไหล่ที่ไขล้อแล้วก็แม่แรงนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะต้องเหมือนกันนะคะ ให้ดูรอยอาร์คของมุมรถนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายและขวาจะต้องเหมือนกัน ฝากระโปรงจะต้องเดิมแบบนี้นะคะ นี่รอยอาร์คนะคะ จะต้องเหมือนกันทั้งซ้ายและขวานะคะ ภายในนะคะจะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ กระจกไฟฟ้า 4 บาน มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่ปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับโหมด Econ ที่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม พวงมาลัย power ไฟฟ้ามาพร้อมกับ Airbag คู่หน้า วิทยุนะคะ วิทยุรองรับ AUX USB Bluetooth นะคะ โหมดของแอร์ก็จะมีไล่ฝ้าหน้าและหลังมาพร้อมกับที่ชาร์จขนาด 12 โวลต์นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำรุ่นนี้จะวางได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Honda City คันนี้นะคะ สามารถ inbox หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดในการออกรถได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสค่ะ ออกรถง่ายอนุมัติไว บริการจริงใจต้องรถ5ดาวสวัสดีค่ะ